แมงกะพรุนหัวกระสุนยอดฮิต กระแสแรงขนาดนี้ช่องเราจะพลาดได้ยังไง นี่คือแมงกะพรุนหัวกระสุน ตัวจะออกกลมสั้น ลำตัวแข็งแน่นๆ คล้ายกระสุนปืนใหญ่ เดี๋ยวเราเอาไปลวกแป๊บหนึ่งก่อนเอาไปทาน ลองกินเปล่าๆดู รสชาติจืด มีความกรอบกรึบๆ จืดขนาดนี้ต้องจิ้มกับจิ้มซีฟู้ด ทานด้วยกันเข้ากันมาก มีความแซ่บและความกรอบของแมงกะพรุน คือกินกับจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราจะลองเอามาทำอาหารต่อ วันนี้จะเป็นเมนูต้มซุปเปอร์แมงกะพรุนหัวกระสุน ใส่สมุนไพรไทย เครื่องปรุงบีบมะนาว แต่ผมจะไม่เอาตัวของแมงกะพรุนลงไปต้มด้วยนะ ผมกลัวมันจะหดกลายเป็นน้องกะพรุนจิ๋ว ตักน้ำซุปมาราดบนตัวของแมงกะพรุน ตอนกินบอกเลยว่าตัวของแมงกะพรุนเข้ากับน้ำซุปเปอร์มาก น้ำซุปมีความเปรี้ยวเผ็ดหอมของเครื่องสมุนไพร แมงกะพรุนก็มีความกรุบกรอบกินเพลินลื่นคอเลย พี่ๆที่เพิ่งได้ตัวของแมงกะพรุนหัวกระสุนมา เอาไปทำเมนูอะไรกันต่อ มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ